เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรกัน เราจะเอาภาพถ่ายมาทำเป็นภาพสีน้ำใช่ปะ ดังนั้นเราต้องมีภาพถ่ายหนึ่งรูปก็ไม่ได้เตรียมไว้ แต่ว่าหาไม่ยากหรอกเพราะว่าผมมีนักเรียนที่ถ่ายรูป แล้วก็ไปโพสต์ลง Instagram บ้าง Facebook บ้าง ไปหากันไปหากัน เพราะว่ามันมีเนี่ยก้านไม้เนี่ยเป็นรูปสีดำๆตรงนี้แล้วก็จะมีพวก ใบไม้ เวลาเราเขาวาดสีน้ำเนี่ยเขาชอบวาดพวกใบไม้ต้นไม้เนาะเราก็เอารูปเนี่ยมาทำแล้วรับความขอบคุณจากคุณครูแอ๋ม จากนั้นก็เปิดรูปนี้นะครับ อันดับแรก ก็ดูนะครับว่าธรรมชาติของรูปถ่ายเนี่ยมันจะมีลักษณะของแสงที่ตกกระทบผิวที่มันค่อนข้างที่จะสว่าง ซึ่งเป็นอุปสรรคในการทำสีน้ำนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ งั้นสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการลดความสว่างของรูปภาพนี้นะครับ Image นะครับ Adjust แล้วก็ Level หรือคีย์ลัดคือ Ctrl L คลิกเลยปึ๊บนี่ปึ๊บนี่ Level เนี่ยเราก็จะเห็นกราฟของเขานะครับ เป็นก้อนๆอย่างนี้ คล้ายๆภูเขาเนอะ มันเป็นเรื่องของความสว่าง แต่ว่าอะไร ว่ารายละเอียดของรูปเนี่ยมันจะอยู่ค่ากลางๆ ก็คือไม่มืดไปไม่สว่างไป เพราะว่ากล้องเขาเปิดรูรับแสงใช้ได้ นะครับ แต่เราต้องการให้กล้องเนี่ยมันเปิดรูรับแสงน้อยลงเนี่ย เทคนิคก็คือมันจะมีตรงกลางเนี่ยนะครับ เลื่อนไปทางขวา ไปสัก0 จุดเท่าไหร่อ่ะ 0.7 0.65 0. อะไรจากนี้นะ กะเอา ที่เราจะรู้ได้ไงว่าเลื่อนไปแล้วมันใช้ได้ก็ดูรูปเนี่ยไงดูรูปนะ เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเราไปปรุง แล้วเรารู้ว่ามันเผ็ดหรือว่ามันไม่เผ็ดหรือว่าหวานเนี่ยเราก็ชิมเอาใช่ป่ะ Photoshop เหมือนกันนะครับ งานรีทัชเนี่ยเราก็อยากรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าเราก็ดูเอา จากนั้นก็กดปุ่มโอเค อันดับแรกเราต้อง ไปปลดล็อกกุญแจตรงนี้ก่อนปลดล็อกกุญแจนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง Copy Layer มาใช้งาน กดนะครับปลดล็อกกุญแจแล้ว แล้วก็ ที่หน้าต่าง Layer เนี่ยนะครับ เอาขึ้นมาให้มันเน่งๆเลยนะครับ ให้มันใช้งานได้เน่งๆ แล้วก็ทำการ rename หรือว่าตั้งชื่อ Layer 0 rename ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปป้าง ให้ชื่อว่า base B A S E base ขั้นตอนถัดไปเราก็จะสำเนา layer นี้ขึ้นมาทำ base copy ตัวนี้นะครับ ก็จะตั้งชื่อนะครับ เราจะใส่เอฟเฟกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า blur smart blur smart blur แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ชื่อเดิมเขาแล้วก็ ตั้งชื่อเป็น smart blur S M A R T smart blur ก็เป็นฟิลเตอร์ตัวหนึ่ง นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะเวลาจะใส่ฟิลเตอร์ให้กับ layer ก็ active layer ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งฟิลเตอร์ แล้วก็ จะมี blur คำสั่ง blur Smart Blur อยู่นี่ Smart Blur เปิบคลิกปึ้งมาแล้วนะครับ Smart Blur ทีนี้มันยังไม่ค่อยเบลอเท่าไหร่เพราะว่าการปรับค่าข้างล่างนี่สำคัญนะครับเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ขนาดรูปด้วยนะ บางที เดี๋ยวคุณไปปรับที่เครื่องคุณแล้วก็ใช้รูปอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบผมนะ เดี๋ยวไปดูขนาดรูปของผมก่อนนะกด cancel image size เนี่ยนะครับ image นะครับ แล้วก็ image size image แล้วก็ image size เนี่ยนะครับคำสั่งเนี้ยจะสามารถ ตรวจสอบได้ว่ารูปของเราเนี่ยมันละเอียดเท่าไหร่นะหน่วยเป็นพิกเซล นะครับเนี่ยนะรูปนี้มีความละเอียด 1280 แล้วก็ 855 กว้างคูณยาว จำนวนจุดต่อตารางนิ้ว 72 ถ้าคุณมีภาพขนาดเท่านี้ คุณใส่เอฟเฟกต์ตามที่ผมบอก แล้วมันจะได้ค่าหรือว่าได้ผลลัพธ์คล้ายๆกัน แต่ถ้าภาพใหญ่กว่านี้ทำไงก็ต้องใส่เยอะขึ้นใช่ไหม เหมือนคุณมีน้ำแกงอ่ะชามใหญ่แล้วคุณเวลาคุณปรุงคุณก็ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ แต่ถ้าเกิดน้ำแกงชามมันเล็ก คุณก็ใส่เครื่องปรุงน้อย การรีทัชภาพนี่มันคือการปรุงด้วยสายตา การทำอาหารเป็นการปรุงด้วย ลิ้นนะครับ โรงเรียนเราก็จะมีวิชา ปรุงด้วยลิ้นนะ แต่ว่าเขาไม่เรียกวิชาแบบนั้นเขาเรียกว่าวิชา อาหาร เราจะใส่ ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับฟิลเตอร์แล้วก็ blur แล้วก็ smart blur smart blur ผมใส่เลยนะฮะ ค่า radiance 10 ใส่ radiance 10นี่นะคุณสังเกตแก้มนะแก้มเริ่มมาแล้ว แล้วก็ threshold 20 threshold ก็คือ ค่าการ sensitive ในการทำงานของเบลอ Quality เอาดีเลยนะฮะ Quality เอาเป็น high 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 โหมดก็ normal เนี่ยคุณจะได้ภาพที่ออก smart blur แค่นี้เองนะ จบ layer นี้ ก็กดปุ่มโอเค จากนั้นเราต้องสร้าง layer ถัดจากนี้ไปนะครับ ก็คือการทำภาพสีน้ำก็คือการสร้างหลาย ๆ layer มาประกอบกัน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นภาพสีน้ำนะเหมือนคุณทำแซนด์วิชคุณก็ต้องเอาขนมปังแต่ละแผ่นมาทาใช่ป่ะ บางแผ่นคุณทาอะไรทาน้ำพริกเผา ทาเนย ทาแยม หรือว่าอาจจะใส่ไส้กรอกหมูแฮม ใส่ผักอย่างนี้นะฮะ layer ของ Photoshop ก็จะมีลักษณะของการประกบเป็นแซนด์วิชนะ layer ถัดไปนะครับ ก็จะต้องสร้างจาก layer base สร้างจาก layer base นะครับ วิธีการสร้างก็คือต้องสำเนา layer base ลาก layer base ลงบนปุ่มบวกให้มันโดดจังหวะเมาส์ต้องได้ย้ำแล้วก็ย้ายมันขึ้นไปข้างบน 1 ชั้นปุ๊บอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ rename มัน rename ก็เอาเมาส์ double click ที่ชื่อปุ๊บ อันนี้จะทำเป็นลายเส้นดินสอก็ตั้งชื่อเลย pencil P E N C I L ทำยังไงให้มันเป็นลายของเส้นดินสอก็ต้องใส่ ฟิลเตอร์นะครับ จะอยู่ใน filter gallery นะ เป็น filter gallery ตัวหนึ่งนะฮะไปดูฮะอยู่ตรงไหน ก็ Active นะครับ Active ตรง layer นี้แล้วก็ไปที่ filter pencil จะอยู่ตรง filter gallery ตรงนี้นะครับ Gallery filter gallery เอาเมาส์คลิก ภาพธรรมดาก็จะกลายเป็นภาพที่มีขอบมีเส้นใช่ป่ะ ตัวเนี้ยเขาเป็นฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า stylize แล้วก็ glowing edge ก็คือทำภาพให้มันมีขอบเป็นเส้น edge แปลว่าขอบ แต่ว่าจะได้ขอบแบบนี้คุณต้องปรับค่าให้ได้คล้ายๆกับผมนะครับ เห็นทางขวามือไหมนี่คือค่าพารามิเตอร์ของเอฟเฟกนะครับ ก็คือ edge width เนี่ย1 edge width 1แล้วก็ edge brightness 15 smoothness smooth ก็คือความนุ่ม 15 นี่นะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มโอเค แต่ว่าเส้นเนี่ยมันจะไม่เป็นสีขาวนะ เวลาคุณวาดสีน้ำเนี่ย คุณใช้ดินสอสีดำใช่ป่ะ เออ ไม่มีใครใช้ดินสอสีขาว ดังนั้นวิธีการนะครับ วิธีการทำให้เส้นขาวกลายเป็นเส้นสีดำก็ inverse มันนะครับ ก็ active ที่ layer pencil line ตัวนี้นะครับ แล้วกด control ค้างไว้แล้วกด I 1 2 3 control I ครับปัง นะครับ control I ก็จะได้ภาพ ลายเส้น นะที่มันเป็น สีดำของดินสอ และสีสันเราไม่เอานะฮะ layer นี้เป็น layer ของเส้นดินสออย่างเดียว วิธีการลบสีออกก็กดปุ่ม Control Shift แล้วก็ U ทันป่ะ Control Shift U Control Shift U นะฮะ ย้ำ Active Layer Pencil Line แล้วกด Control Shift แล้วก็ U 1 2 3 ผมจะกดเดี๋ยวนี้เลยปั้ง เรียบร้อย สีของ layer นี้ก็จะ ถูกลบหายไป หลังจาก Control Shift U แล้วก็ที่ layer นี้นะครับ ต้องเปลี่ยนค่า blend นะ blend ก็คือค่าในการที่เขาซ้อนกันนะครับ blend mode ของตรงนี้จะเป็น multiply นะครับ multiply multiply มาแล้ว multiply multiply คลิก multiply นี่นะ multiply คลิก ปัง Smart Blur ตัวนี้นะครับ ก็ต้องสำเนาขึ้นมาเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง นะเอาเมาส์ลาก Layer Smart Blur ลงบนปุ่มบวกตรงนี้นะฮะ เขาก็จะสร้างสำเนาของ Smart Blur ขึ้นมา 1 อัน เราจะให้ layer เนี่ย นะครับเป็น layer ของฝีแปรง พู่กัน คือตอนนี้สีมันเหมือนกับว่ามันเป็นสีแบบเรียบๆตามภาพถ่ายแต่ว่า สีน้ำมันจะเหมือนการเอาแปรง ไประบายใช่ป่ะงั้น layer เนี่ยเราจะตั้งชื่อเป็น brush B R U S H brush นะตั้งชื่อว่า brush enter brush นะซ้อนอยู่ข้างบน ซ้อนอยู่ข้างบนนะเป็น brush ต้อง inverse นะ invert invert คือกลับข้าง นะฮะมันจะได้มีความแตกต่างกับข้างล่างใช่ป่ะ จะ Ctrl I โอ้นี่ Ctrl I inverse จะเป็นแบบนี้ นี่คือส่วนกลับของอะไรครับ ของข้างล่างใช่ป่ะของ Smart Blur ส่วนกลับของ Smart Blur แต่ว่ามันก็จะเขาเรียกว่ารุนแรงไปนะ เราต้องใส่ blend mode ให้เขานะ ตัวนี้ blend mode ของ layer เนี่ยนะ layer brush เนี่ย blend mode ของเขาคือcolor dodge นะ color dodge เนี่ย color dodge จริงๆมันเลือกได้หลายตัวนะ แต่ว่าตัวที่ผมคิดว่ามันพอดีเนี่ยคือ color dodge จากนั้นเราก็จะไปเลือกแปรงมาปัด ตัวนี้เอาแปรงมาปัด <laughs> แปรงอยู่ตรงไหนเหรอเอาอยู่ที่ brush นะ brush นะเอามาไปคลิกเลือกเครื่องมือ brush ครับ ที่ layer brush นะครับก็ไปเอาเครื่องมือ brush มานะครับ เราจะลงฝีแปรงแล้วลงฝีแปรง คือตอนนี้ภาพมันเป็นภาพเรียบๆเพราะเป็นภาพถ่ายใช่ป่ะ เราทำให้เป็นภาพฝีแปรงก็ต้องไปเลือก brush มานะครับเช็คนะครับเช็คสีหรือตรวจสอบสีตรงนี้นะครับ ต้องเป็นดำกับขาวนะ ถ้าไม่เป็นดำกับขาวก็กด D dog อ่ะ D dog แต่บางทีกด D dog แล้วบางคนมันเป็นขาวกับดำนะเนี่ยข้างบนเนี่ยต้องเป็นดำข้างล่างเป็นขาว กดอะไรกด X ป่ะ X มันจะมีตัว swap ตรงนี้นะฮะ อย่างเงี้ยนะตรงนี้นะฮะ แปรงอยู่ข้างบนเนี่ยแปรงอยู่ข้างบนเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นแปรง คือนี่คือเครื่องมือ อันนี้คือหัวแปรงนะฮะหัวแปรงควรจะ reset หัวแปรงหน่อยนะ restore นะคลิกตรงไอ้กงจักรนี่นะแล้วก็ restore ใน คลิก legacy brush แล้วก็กดโอเคเขาถามอะไรตบกดโอเคแล้วกัน เครื่องมือแปรงตรงนี้นะจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ แล้วกดไอ้กงจักรตรงนี้ กงจักรว่าหรือเฟืองอะเฟือง แล้วก็ reset เนี่ย reset โดยหลักการเราจะใช้แปรงสองแบบคือแปรงแห้งแล้วก็แปรงเปียก Dry media brush แปรงแห้งมันแห้งเพราะอะไรอ่ะ มันแห้งเพราะว่ามันจุ่มสีน้อยๆไงใช่ แปรงเปียกมาเปียกเพราะอะไร เพราะว่าหัวแปรงที่มันเป็นขนแปรงเนี่ย เราจุ่มสีเราก็เอาไปจุ่มน้ำด้วยใช่ไหมอันนี้เขาเรียกแปรงเปียก แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ dry media brush ใช่ไหม dry media brush นะครับตัวนี้นะครับ เอามาสักตัวหนึ่งอ่ะอันนี้คือชื่อของผม dry media brush dry media brush นะครับ เอาตัวที่ คุณดูรูปก่อนผมเอาตัวที่1 2ตัวที่3แล้วกัน1 2 3ทำไมคุณอยากได้เวลาคุณเอาแปรงแล้วมันไล่ลงไปแล้วเป็นยังไงคุณก็ต้องดูลักษณะของหัวแปรงอย่างนี้ผมเอาแบบนี้นะครับ โอเคนะเอาแบบนี้เอาแบบนี้ ไม่รู้แหละคุณไปหาเอา dry media brush นะครับหัวแปรงมันเล็กนะ วิธีการเอาเป็นหัวแปรงใหญ่ขึ้นก็มันจะมีตัว shortcut นะตัวลอลิงนะสังเกตนะผมกำลังกดลอลิงเนี่ยหัวแปรงมันก็จะใหญ่ขึ้น ใช่ไหมครับถ้าคุณกดตัวบอใบไม้เนี่ยหัวแปรงมันจะเล็กลง เอาลองทำดูนะครับกดตัวบอใบไม้ลอลิงให้ได้หัวแปรง200เลยกันนะครับดูนะฮะไม่ต้องถี่มากแล้วก็ไม่ต้องเร็วไม่ต้องช้าพอดีนะเหมือนคุณระบายสีด้วยกันนะลองดูนะครับผมจะระบายเลยนะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้คือหัวแปรง Ctrl Z ก่อน น้ำหนักแปรง มันเยอะไปอ่ะ ควรจะให้มันน้ำหนักน้อยๆใช่ป่ะแล้วตรงนี้นะ opacity ตรงนี้นะเมื่อกี้ลองปัดแล้วผม Ctrl Z กลับมานะ ปัดแล้วมันหนักไปนะเอาสัก10เอาเนี่ยนะ เดี๋ยวปิดนาฬิกาปลุกก่อนโอเคนะครับ 10ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ มา Enter ตรงนี้นะครับ opacity ด้านบนเนี่ยนะฮะผมกระพริบไอคอนอยู่นะ พอเลือกหัวแปรงแล้วนะครับปรับหัวแปรงได้แล้วนะปรับน้ำหนักแปรงให้แค่ 10% แล้วลองใหม่นะครับลองใหม่นะครับดูนะครับ ปัดช้าๆปุ๊บ นี่โอเคนะอารมณ์ก็จะเป็น แปรงนะข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนี้เอาหน่อยหนึ่งปุ๊บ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  โอเค ไม่ต้องปัดทั้งรูปนะปัดนิดหน่อยพอปุ๊บพอ แบบนี้อันนี้หัวแปรงแห้ง ต่อไปเราจะเอาแปรงเปียก <laughs> แปรงเปียก บางคนไปขอซื้อแปรงที่ร้านศิลปะแล้วบอกขอซื้อแปรงเปียก หนึ่งอันไม่มีขายนะ แปรงเปียกคือแปรงธรรมดานี่แหละแล้วมาจุ่มน้ำให้เปียก Photoshop มันเรียกว่า wet media brush อันนี้ด้วยความสัตย์จริงที่แรกผมก็คิดว่ามันต้องไปซื้อแปรงเปียกเลย คือความไม่รู้นะคนไม่เคยวาดรูปคุณดูอะไรเนี่ย wet คลิกปุ๊บ เดี๋ยวนะ wet media brush อันนี้ dry แค่ dry media ก็คือแปรงที่มัน จุ่มสีแล้วก็ไม่ค่อยมี น้ำอันนี้ wet เนี่ย wet media brush อยู่ wet แปลว่าเปียกใช่ป่ะเนี่ย เราก็คิดว่า เขาไปขอซื้อแปรงที่มันเปียกๆมีขายไหมเนาะไม่มี เพราะใครว่าอาจารย์อยากได้เปียกแล้วเอาไปจุ่มน้ำเอง อันนี้นะเอาตัวนี้นะ ตลกอยู่คนเดียว คุณตลกไว้เนี่ยคุณตลกคุณก็ กดไลค์กดหัวใจมานะ คลาสสิกนะฮะ classic cartoonist โอ้โหนี่การ์ตูนเลย classic cartoonist ตัวนี้นะโอ้โหท่าทางจะดี นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ เพิ่มลดหัวบัตรเองนะครับ แปรงเปียกเนี่ยผมก็จะให้มัน ใหญ่กว่านะเอาสัก300เลยนะ300แปรงเปียกปรับหัวแปรงเป็น300เนี่ยตรงนี้นะปรับหัวแปรงเป็น300ส่วนน้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ 10% ใช่ป่ะ น้ำหนัก 10% วิธีการปัดไอตัว แปรงเปียกนี่นะเทคนิคก็คือว่าส่วนที่มันสว่างนะครับคุณจะปัดส่วนที่มันมืดลองดูนะ ดูนะส่วนที่มันมืดนะครับมาอย่างมาแล้วนะ300เอา300ตรงไหนที่มันมืดซัดเลยเนี่ย ตรงไหนที่มันมืดเนี่ยตรงนี้มืดๆซัดเลยเพิ่ม มืดๆคุณต้องดูภาพต้นฉบับนี่นะมืดๆมันก็จะเหมือนกับน้ำใช่ป่ะ นะ มันสว่างไม่เอา เอามืดๆ มันโดนน้ำนะ ปึ๊บ ระวังนะถ้าปัดไม่ดีมันก็จะ เละ ลำดับต่อไปนะครับคือการลบเส้นดินสอนะมา Active Layer Pencil นะครับพวกเรา ยังปัดกันอยู่เปล่าเนี่ย <laughs> หยุดปัดก่อนเดี๋ยวค่อยมาปัด นะ ผมก็จินตนาการว่าคุณทำตามเนี่ย ที่ Layer Pencil นี่นะครับ ไปคลิกที่ปุ่มอะไรเอ่ยตัวนี้ปุ่ม Layer Mask ใช่ป่ะ Layer Mask จะใช้ Mask Layer นะครับ รอบนี้เนี่ยนะครับ ปรับอะไรเอ่ย ปรับน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักเนี่ยเอาเป็นเบอร์ opacity นะครับเอาเป็นเบอร์ 80 เลย เพราะอะไรเพราะว่าเราจะระบายสีดำ นะลงบน layer ดินสอ การระบายสีดำเนี่ยนะครับตรงนี้นะต้องปรับสีดีๆนะ มันทำให้เส้นเนี่ยมันถูกลบไปนะ ลองดูก็ได้นะครับ ปึ๊บ ใช่ไหมครับ แต่หัวบัตรก็ยังสำคัญอยู่นะ อย่าเยอะอย่าเยอะหัวบัตรนะครับโอเคนะครับ 80% นะครับเพิ่มนี่คือการลบเส้นใช่ป่ะ คือเส้นบางทีมันเยอะไปมันก็ไม่ดีเนี่ยนะครับลบ นะครับ ลบเส้นนะครับ เอาออกตรงจมูกนี่รู้สึกจะโดนเส้นเอาออกนะครับจมูกสวยแล้ว ครูแอ๋มจมูกสวยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะลด ความสว่างของ layer ที่เรา ปัดหัวแปรงนี่นะครับ แต่ว่าให้เส้นเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมคือเส้นได้แล้วผมแต่งเส้นดีแล้ว อันดับแรกก็ต้องปิดนะครับปิดลูกตาที่ pencil ก่อนปิด พอคุณปิดลูกตาที่ pencil layer เนี่ยนะครับก็จะเหลือ layer ที่เป็น brush อย่างเดียวใช่ป่ะ ปิดลูกตาก่อน จากนั้นนะครับผมก็จะรวม layer นะโดยการไป Active ที่ layer brush แล้วก็จะรวม layer ข้างล่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็มาเป็น layer เดียวเพื่อลดเรื่องของ ความสว่างลงคือมันลง brush แล้วเนี่ยมันสว่างไป คำสั่งนะครับ ให้กดปุ่ม Ctrl Shift Alternate แล้วก็ E นะครับ4ปุ่มนะยากนิดหนึ่ง Ctrl ค้างไว้ Shift ค้างไว้ Alternate ค้างไว้แล้วก็ E ผมจะกดเดี๋ยวนี้นะครับ1 2 3กดนะครับปัง มาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็น layer ใหม่เป็นสำเนาแล้วกันนะสำเนาของ layer ข้างล่างเนี่ยทั้งหมดเลย สร้างเป็นสำเนาขึ้นมามันคือการรวม layer ข้างล่าง3อันนี้1 2 3 brush smart blur แล้วก็ base รวมเป็น layer เดียวแล้วอยู่ข้างบนด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อลดความสว่าง ของวิธีการก็คือ Ctrl L ใช่ป่ะตอนต้นคลิปอะ Layer Adjustment แล้วก็ Level Level ปึ๊บคลิกปังมาแล้วนะครับหน้าต่าง Level นะครับ จากความรู้เดิมใช่ไหมครับจะลดความสว่างทำไงครับของเดิมเราทำที่ตรงกลางใช่ไหมแต่ของใหม่เราจะทำด้านนี้ซ้ายมือสุด ค่าความมืดมาเริ่มต้นไปทางขวา เห็นไหมครับคุณจะได้ภาพที่มัน มืดลงใช่ป่ะ ความเป็นสีมันก็จะ เด่นชัดขึ้นนะความเป็นสีน้ำมันจะเด่นชัดขึ้น โอเคนะ ชิมด้วยสายตา ถ้าพอใจแล้วกดปุ่มโอเค นี่โอเคนะ จากนั้นก็ไปเปิด layer เส้นใช่ไหมครับเปิด layer เส้น นะครับปัง ปังปูริเย่ คือ ภาพสีน้ำนี่มันจะต้องวาดบนกระดาษอะไรกระดาษที่มันเป็นเม็ดๆคุณนึกออกป่ะเวลาไปซื้อกระดาษวาดสีน้ำนะที่เอามาขึงเฟรมอ่ะ เราก็ต้องใส่ เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะครับให้กับ layer นี้นะ ที่ layer หนึ่งใส่เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะฮะเป็นพวก texture นะมา layer หนึ่งนะครับไปที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ filter gallery filter gallery เปิบ filter gallery ปังมาแล้ว filter gallery อันนี้มันเป็นอะไรของเก่า Going Edge ไม่เอานะถ้าไปที่ texture ใน texture เพิ่ม เม็ดทรายมันชื่อภาษาอังกฤษก็คือ sandstone sandstone มีไหม sandstone ใครตาดีๆดูให้หน่อยดิ sandstone อยู่ใน texture บ้างไง texture อยู่ใน texture ตรงนี้ ป้างมาแล้ว texture นะครับอยู่ใน texture ตรงนี้ มาทีละขั้นนะมาที่ texture ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว texture ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น sandstone ทางขวามือนะ sandstone แล้วปรับคุณได้ sandstone มาเห็นไหมคุณเห็นมันเป็นเม็ดเม็ดไหมเห็นเป็นเม็ดเม็ดไหมเหมือนกระดาษซึ่งเป็นกระดาษที่คุณขึงเฟรมใช่ป่ะ แต่คุณต้องปรับค่าให้ได้แล้วเนี่ย ค่าสเกลเป็น100เนี่ยสเกล100ค่า refill ไม่ใช่ดิเขาเรียกค่าอะไรอ่ะ relief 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 ใช่ไหมไม่กล้าออกเสียง ถือว่าไม่ได้ออกเสียงนะ เป็น2ก็ได้ หรืออยากให้เม็ดเยอะๆก็เป็น3นะครับ light คือแสง top โอเคนะครับข้างล่างก็เป็น texture เอาละแล้วกดปุ่มโอเคทันไหมตรงนี้ดูค่าไม่ทันก็กลับย้อนกลับมาดูใหม่นะครับกดปุ่มโอเค เราก็ได้รูปนี้นะครับ สวัสดีครับ Teacher แอ๋มในเวอร์ชั่นสีน้ำเดี๋ยวจะส่งรูปนี้ไปเซอร์ไพรส์ใน inbox เขา